พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีทรัพยากรที่สวยมากทีเดียวนะฮะผมไปนราธิวาสมาวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปดูทะเลหมอกที่นราธิวาสนะครับติดตามได้เลยครับ สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Let's Your Ultimate Ambition ช่วงนี้นะครับใครอยากถ่ายภาพกับทะเลหมอกต้องรอมาทางภาคใต้ครับอากาศดีมีหมอกที่สำคัญวันนี้เอาใจสายเต็นท์สายแคมป์โดยเฉพาะครับเพราะว่าผมกับทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปจุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเพิ่งจะเปิดมาไม่นานนี้ครับ การเดินทางไม่ยากนะครับจุดสังเกตก็คือหน้าโรงเรียนบ้านน้ำใส จากนั้นแบโกเมศจะนำทางขึ้นไปห้ามขึ้นไปโดยไม่มีคนนำนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเส้นทางทำใหม่เป็นเส้นทางปูนมาได้สบายครับ มาถึงด้านบนเป็นจุดกางเต็นท์ที่กลุ่มเยาวชนกับชาวบ้านเขาร่วมกันทำขึ้น จากจุดเริ่มต้นที่เยาวชนในหมู่บ้านขึ้นมาถ่ายภาพทะเลหมอกจนหลายคนสนใจตามมากางเต็นท์จากวันนั้นถึงวันนี้ลานกางเต็นท์เล็กๆก็ขยายใหญ่ขึ้น มาแล้วเตรียมกางเต็นท์ดีกว่าครับแม่คุณผู้ชมครับยังไม่ทันได้กางเต็นท์เมฆฝนก็ลอยมาปกคลุม
โอ้ยกางเต็นท์สุดยอดเลย กางเต็นท์สุดยอดเลย โอ้ย
สงสัยต้องเข้ามากางในเต็นท์ซะแล้วล่ะครับ ฝนไม่รู้มาจากไหนตกแบบไม่ทันตั้งตัวชาวบ้านบอกว่าปกติฝนไม่ตกแต่วันนี้ฝนตกขึ้นมาครับ ดีครับถือว่าไม่ร้อนคุณผู้ชมสามารถทำอาหารด้านบนหรือว่าใช้บริการของชาวบ้านในพื้นที่ได้นะครับมื้อนี้เป็นอาหารพื้นถิ่นทางภาคใต้ ไม่ต้องกลัวเหงานะครับเพราะว่าช่วงกลางคืนน้องๆเยาวชนจะขึ้นมานอนเป็นเพื่อนครับรอดูช่วงเช้าหมอกจะเยอะขนาดไหน เช้านี้เหมือนจะไม่มีหมอกเพราะว่ากลางคืนลมแรง แต่ไม่ถึงเจ็ดโมงเช้าหมอกไหลมาจากที่อื่นเต็มไปหมดเลยครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่จุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส ปกติทะเลหมอกจะมากกว่านี้เป็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเห็นได้หมด มาไม่ยากเหมาะสำหรับคนชอบถ่ายภาพครับ
ที่จริงอ่ะอยากจะให้เขามาสัมผัสกับหมู่บ้านเราเราไม่เน้นที่แบบ สร้างรายได้แต่พอนักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นมาเริ่มเริ่มเยอะนะเราก็ได้ เงิน จากนักท่องเที่ยวทำให้เด็ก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 เยาวชนได้มีค่าขนม นะครับมาค่าขนมแล้วก็เราเราก็จะมี ร้านค้าชุมชนจะได้ ประโยชน์เหมือนนักท่องเที่ยวลงไปซื้อของพอดูนักท่องเที่ยวมาจาก ต่างจังหวัดมาจาก พื้นที่ดูแบบคนเยอะชาวบ้านก็ตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าน่าจะเป็นความภูมิใจของชาวบ้านที่ทำให้แบบ มีคนต่างต่างต่างถิ่นมาเที่ยวมามารู้จักบ้านน้ำใสมากขึ้น
ใครอยากมาก็ลองทักทายน้องๆเข้าไปในเพจจุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสของพวกเขาดูนะครับ มื้อเช้าชาวบ้านจะนำข้าวยำของอร่อยทางภาคใต้มาให้ชิม แม่ร่อยแรงนี่ เพิ่มพลังให้เต็มที่เพราะพรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปขุดทองที่ตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสกันต่อครับ ประกิตปั้นจัดภาพมุมสูงชานนท์แสนสวยถ่ายภาพอนุวัตจัดให้สวัสดีครับ
โอ้โห
มีเวลาแวะไปได้นะครับ
สวยมาก
ครับ
ร้อยสถานการณ์น้ำท่วมอันนี้คลี่คลายก่อนแล้วกันเนาะ
คลี่คลายก่อน ครับอืม